สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับ ช่วงนี้นะฝนตกทุกวันและ ยุงก็เยอะนะครับเดี๋ยวพี่ก็ต้องลงไปทำล้าข้างล่างใหม่ฮะ ลงไป กั้นให้เล็กลงแล้วก็ ทำมุ้ง แล้วก็ช่วงนี้ไก่ป่วย ต้องบอกว่าทุกรุ่นเลยครับ รุ่นที่แม่ไก่เลี้ยงเองพี่ก็ต้องจับมา อนุบาลดูแลเองครับ นี่ฮะ ป่วยนะครับผมเนี่ย ต้องกลับมาจับมากินยา นะแล้วก็กลับมาดูแลอย่างเงี้ยเพราะว่า อากาศมัน อากาศมันเดี๋ยวฝนตกก็จะชื้นชื้น ฝนตกอากาศก็จะชื้นชื้นนะครับแล้วก็ยุงด้วยครับส่วนใหญ่จะเป็นหวัดแล้วก็ตาเจ็บประมาณนี้ครับ เงืนหงอยๆอย่างเงี้ย อันนี้คือรุ่นรุ่นเล็ก คือรุ่นรุ่นเล็กนะครับ รุ่นเล็กที่แบบอายุประมาณยังไม่ถึงหนึ่งเดือนนะแล้วก็มี รุ่น หนึ่งเดือนไปแล้วอย่างเงี้ยพี่ก็ต้องเอามาเลี้ยงเองหมดเลยนะ เพราะว่าแม่ไก่ แม่ไก่เนี่ยถ้าเกิดปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติอะพอตอนนอนอ่ะเขาจะขึ้นคอนไง ขึ้นนอนแล้วคราวนี้ลูกไก่บางตัวขึ้นตามได้ครับบางตัวขึ้นตามไม่ได้ตัวที่ขึ้นตามไม่ได้ก็ จะ หลบไปนอนอยู่ข้างล่างก็จะป่วยนะครับก็ต้องเอาขึ้นมาเอายาใส่น้ำนะครับเอายาใส่น้ำผสมน้ำให้เขากิน ถ้าไม่งั้นก็ ป่วยแล้วก็เดี๋ยวก็ตุยก็เสียของอีกแล้วก็นี่ฮะ ต้องลงไปเก็บรุ่นใหญ่มาครับนี่รุ่นสามเดือนนะ เห็นไหมโดนลงไปอยู่ข้างล่างสุดก็ พอเราลงไปอยู่ล็อกข้างล่างเนี่ยมันจะต้องไปเจออะไรแปลกใหม่ตั้งหลายอย่างครับเจอ รุ่นพี่นะครับ เจอรุ่นพี่ แย่งอาหารกันกินตอนนอนก็ไปโดน ยุงกัดนะครับอากาศชื้นนะอยู่อยู่ในนี้มันจะร่มรื่นไงไปโดนน้ำค้างโดนน้ำฝนอย่างเงี้ยก็จะป่วยเห็นไหมตาเจ็บ ตาเจ็บเห็นไหมครับก็เอามารักษา นะชุดนี้เอาลงไปสองตัวนะครับไอเอาลงไปห้า ห้าตัวดูดิป่วยอย่างนี้เนี่ย ก็มีป่วยสองตัวก็ต้องเอาขึ้นมาดูแล ก็ลองต้องขึ้นก็ต้องลงกลับไปนะครับกลับไปนะฮะลงลงไปเอาขึ้นมาดูแลข้างบนเออ ยิ่งพูดยิ่งงงกับตัวเองนะ เสร็จแล้วถ้าเกิดเราไม่เอาขึ้นมานะครับเขาก็จะไปยืนหงอยอยู่ตามมุมอะ มุมล้าวใต้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตุยก็เสียของนะครับเราก็จะเสียของได้แล้วก็ช่วงนี้ดูดิ ต้นหญ้าจะอย่างเงี้ยนะครับ พอต้นหญ้าประมาณเนี้ย ไก่เดินตอนเช้าก็จะเจอน้ำค้างเจอน้ำฝนอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็จะตัวเปียก นะครับแล้วก็ป่วย เนี่ย มันต้องสู้กับหลายอย่างไงสู้กับธรรมชาติเจอน้ำฝนนะครับจะสู้กับโรค โรคภัยไข้เจ็บ สู้กับ สัตว์มีพิษแล้วก็สู้กับศัตรูทางธรรมชาตินะครับตะกรวดตัวเงินตัวทองนก หนู หมาโอ้วุ่นวาย ต้องดูแลบางครั้งก็เข้าใจบางคนที่แบบเหนื่อย บางคนเหนื่อยบางคนท้อนะครับบางคนเลิกอะไรประมาณนี้มันก็ หลากหลายนะครับที่เราต้องเจอกันนะ ช่วงนี้เวลา ช่วงเนี้ยต้องดูแลไก่แบบใกล้ชิดนะต้องบอกว่า น้ำต้องใส่ยาแบบไม่ขาดเลยนะครับไก่เล็กนะ ไก่เล็กตั้งแต่ แรกเกิดอะเกิดวันแรกจนถึงสี่เดือนนะครับ เกิดวันแรกจนถึงสี่เดือนนะครับ ต้องเอาน้ำนะใส่ยาไว้เลยนะก็เป็นพวก วิตามินเกลือแร่นะครับยาบำรุงนะผสมไว้ในน้ำเป็นน้ำพวกแดงๆอ่ะพวกที่ทำแล้วน้ำเป็นสีแดงๆนะครับแล้วก็ ยาแก้แพ้อากาศพวกที่เป็นน้ำสีเหลืองมันใส่ปนกันได้ครับเออยาปฏิชีวนะยาแก้ไข้แก้หวัด เออที่เป็นสอบผงสีเหลืองๆที่ใส่แล้วนะจะเป็นสีเหลืองๆนะเราจะแยกหรือว่าใส่รวมกันก็ได้ก็สีเหลืองกับสีแดงผสมกันไปประมาณนั้นนะครับหรือว่าใคร ที่เลี้ยงอย่าง อยู่ห่างตลาดแบบของ พี เอฟ แบบนี้คือเราไม่ค่อยได้เข้าตลาดบ่อย สิ่งที่เราต้องซื้อคือ ซี พี เอ็ม ก็ตก ตอนนี้เท่าไหร่สิบ สิบแปดบาทป่ะกระปุกเล็กๆเท่า ขนาดนี้ เออขนาดนี้กระปุกขนาดนี้ นะสิบแปดบาทก็เป็นยาแก้แพ้ของเรานี่แหละนะครับที่เม็ดเล็กๆสีเหลืองๆก็ใส่ผสมน้ำได้นะครับตัว ซี พี เอ็ม แก้แพ้อากาศ นะแล้วก็แก้หวัดแก้ไข้อะไรประมาณเนี้ยเออ ซี พี เอ็ม นะ ใส่น้ำก็ สักน้ำสักหนึ่งลิตรก็ใส่สักหนึ่งเม็ดแต่ถ้าเกิดใครกลัวไม่ชัวร์ก็สองเม็ดก็ได้เพราะว่ากินไปเต็มที่ไก่ก็จะซึมๆเหมือนง่วงนอนนะครับแล้วก็ใส่ พาราเซตามอลเออจะสีขาวสีฟ้าสี อาจจะเม็ดสีขาวหรือเม็ดสีฟ้าหรือเม็ดสีครึ่งหนึ่งคือเม็ดเม็ดสองสีก็ได้สีฟ้ากับสีขาวสีขาวอยู่ด้วยกันได้หมดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ยาแก้อักเสบ อะไรนะ ลืมชื่อไปแล้วยาแก้อักเสบที่ที่ที่แบบว่ายาแก้อักเสบฆ่าเชื้อ ของคนมีที่แบบเป็นแผลเป็นแผลอักเสบติดเชื้อเขาจะให้ยาแก้อักเสบมาจะเป็น เม็ดสองสีเหมือนกันจำจำไม่ได้วะขาว ขาวไม่ใช่ขาวฟ้านะสีเทา เออออกเทาเทาฟ้าอะไรประมาณนั้นมันจะเป็นยาแก้อักเสบฆ่าเชื้อถ้าเกิดเป็นยาเม็ดสีขาวเป็นเม็ดอ่าแคปซูลสีขาวฟ้าเนี่ยมันจะเป็นยาแก้อักเสบ เฉยๆแก้อักเสบธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เราต้องการเป็นยาแก้อักเสบแบบฆ่าเชื้อนี่บอกแทบทุกคลิปมันเนี่ยที่มีเออบอกบ่อยมากนั่นแหละมันมันจะช่วยเราได้ในในระดับหนึ่ง นะยาของคนเนี่ยก็ผสมน้ำไว้แล้วก็เอาให้ไก่กินหรือไม่ก็ แช่น้ำไว้บางๆแล้วก็เอามาคลุกเคล้ากับข้าวเปลือกไอ้ข้าวสวยอ่ะอันนี้คือเร็วคลุกเคล้ากับข้าวสวยแล้วก็ให้ไก่กิน เออมันก็จะไวแต่ถ้าเกิดผสมน้ำไว้ก็ก็ต้องรอจนกว่าไก่จะหิวน้ำแล้วไปกินแต่ถ้าเกิดตัวไหน ตัวไหนแบบว่า เดินซึมๆหน่อยก็จับมาแล้วก็ เอายา เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเอายาให้เขากินได้เลยอ่ะเอออะไรก็ได้ที่เราสามารถที่จะให้เขากินได้เลยก็กินนะตอนนั้นนะครับอืมประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดเป็นตาเจ็บ ตาเจ็บก็ไปซื้อยาหยอดตามาร้านขายยาทั่วไปมีครับเอาเป็นยาหยอดตาแบบแก้อักเสบฆ่าเชื้อบอกเขาเราเอาเฉพาะแก้อักเสบฆ่าเชื้อที่เป็นโรคตาแดงอ่ะเออประมาณนั้นก็หลอดละประมาณสามสิบบาทเอง เดี๋ยวนี้ราคาน่าจะขึ้นก็ ไม่เกินห้าสิบเออหนึ่งหลอด นะยาหยอดตาหนึ่งหลอดก็ใช้ประโยชน์ใช้ได้ทั้งบ้านอ่ะใช้เสร็จแล้วก็ใส่ถุงซิปล็อกถุงถุงใส่ยาอะไรที่เขาให้มานะครับแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะชั้นไว้ไข่ชั้นรองผักชั้นอะไรก็ได้ไม่ต้องเข้าช่องฟรีซนะครับหรือวางไว้ชั้นธรรมดาก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับก็ล้างให้สะอาดแล้วก็แช่เออก็จบปัญหา มันก็ไม่ใช่แบบปล่อยปละละเลยแล้วเขาก็จะสมบูรณ์แข็งแรงอะไรประมาณนี้นะครับผมคือเออชาวบ้านมันก็อาจทำได้แหละเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ใส่ใจดูแลอะไรประมาณนี้คือแบบใครที่บอกว่าโอ้ยเลี้ยงไปเถอะติดบ้านน้อยหัวไร่ไปนามีเศษข้าวก็โรยๆให้กิน สมัยนี้มันไม่ได้ไงเพราะว่า เพราะว่า อ่าพวกศัตรูทางธรรมชาติมันเยอะแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับถึงเวลาเราก็ก็ทำ ทำตามเขาที่แบบว่าต้องฉีดนู่นฉีดนี่เพื่อที่จะให้ไก่เขาสมบูรณ์แข็งแรงนะ เออก็ประมาณนั้นแหละนะครับพีเอฟก็ต้องมาเดินให้แต่ละชุดแต่ละชุดนะครับกินข้าวให้อิ่ม ลูกไก่รุ่นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็มีมีที่แบ่งแบ่งแบ่งให้เขากินเป็นชุดๆไปว่าปล่อยตุ้มตัวเดียวพร้อมกันนะตัวเมียกับแม่ไก่กินหมดไก่ดุ่มตัวผู้ไม่ได้กินผอมก็ลองตุยอีก ถึงเวลา ที่จะมีรายได้ก็ไม่ได้อีกเพราะว่าตัวผู้ตุยหมดเหลือแต่ตัวเมียอย่างเงี้ย เออเนาะ เริ่มรกครับ ต้องทำความสะอาดให้เอี่ยมๆเพราะว่าเวลาหมามันมุดเข้ามา เราอยู่บนบ้านจะได้มองเห็นได้ แต่เดี๋ยวต้องไปไถข้างนอกแล้วก็ อ่าเอาดินที่เราไถอ่ะ ให้ผานมันพลิกมากบ รั้วด้านนอกครับ จะได้สูงขึ้นมาอีกนิดนึง นะเพราะดินมันกบเข้ามาช่วงนี้มันจะได้ไหลเข้ามาทั้ง ไหลเข้ามาข้างในด้วยไม่ได้กบทั้งนอกทั้งข้างในนะ เพราะดินมันเริ่มทรุดแล้วก็ มันก็เลยขุดอีกนิดนึงก็ถึง ถึงอะไรถึงใต้ใต้รั้ว ใต้รั้วที่เรากั้นไว้แล้วมันก็มุดเข้ามานะก็ต้อง คอยดูแลแก้ปัญหาไป ไม่งั้นก็ขนาดเราล้อมรั้วเหล็กแล้วก็ไก่อยู่ในขังขนาดนี้ยัง โดนมันแดกอีก อย่างรกเลยครับ เนี่ยเดี๋ยวจะเอาให้เอี่ยมเลย เพราะว่าเวลาเรามองมาไม่ได้เห็นไก่ไง นี่ไม่มีไก่ลงมากินเลยนะข้างล่าง โดนกินวันนั้นไป ร่วมๆยี่สิบตัว โอ้เหนื่อยใจ อ่ะเดี๋ยวจะเคลียร์ตรงนี้ให้เอี่ยม เวลาเรามอง เราเคลียร์เอี่ยมปุ๊บเวลาเรามองไปจากด้านบนนะมันจะได้เห็นข้างล่างด้วยไง คราวนี้ไม่ได้ เอาหนักกระติกยิงถนัดถนัดหน่อย <laughs> นี่เข้ามาลุยถึงใต้ต้นกระจี้ละต้นตะขบ ความคม ไงล่ะ จะค่อยๆแต่งน้อยให้โป่งนะฮะ พวกที่ติดๆเนี่ย ไปจนถึงลวดเนี่ย ถึงรั้วเนี่ยมันจะทำให้งู เห็นไหม มันจะทำให้งูเลื้อยเข้ามาได้ งูเขียวงูอะไรเงี้ยเราไม่เท่าไหร่ ถ้าเกิดเป็น เขาเรียกว่าอะไรงูเหลือมงูหลามอ่ะ นะ จบข่าวนะครับ ถ้างูเหลือมเข้าได้เนี่ย เลิกคุย เนี่ยเพื่อนๆดูดิ ตะข่ายเหล็กเห็นไหม เอาให้ชัด เห็นไหม ตะข่ายเหล็ก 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 ลวดหนาม ตะข่ายเอ็นกันงูเล็กงูเหลือมเอ้ยงูเห่างูอะไร ท่อเหล็ก ด้านล่าง ลวดหนามอีก หมาแม่งยังมุดเข้ามา ก็เลยต้องดูแลกันหน่อยโอ้เหนื่อย เสร็จแล้วครับโล่งเลยคราวนี้เอี่ยมมองเห็นทะลุถึงข้างบนเลย นี่ ต้นกระจี้เราแต่ง โป่งไปแล้วครับสองต้น ต้นเล็กต้นที่สามอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็กองไว้ให้แห้งเดี๋ยวไก่เขาจะได้มาเก็บลูก ตะขบเออต้นกระจี้มีใครรู้จักต้องบอกต้นตะขบร่มรื่นไหม คราวนี้จะได้มอง เห็นหมด ว่ามีอะไรเข้ามาหรือเปล่านะไม่มีรกแล้ว หน้าฝนต้องคอยดูครับดู ทุกปีใครทำฟาร์มทำสวนทำไร่เนาะ น่าจะเข้าใจแหละ พอหน้าฝน ไม่ถึงครึ่งหน้าเนี่ยเพิ่งเข้าหน้าฝนยังไม่ถึงเดือนเลยดูความรกเลยพอเรา เก็บออกมันก็เอี่ยม รีบทำแต่เนิ่นๆนะครับถ้าเกิดรอก็ ยิ่งรอเยอะก็ยิ่งหนา โอ้เหนื่อยวันเนี้ย